วันนี้นะครับก็จะ มาถอดยาง แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเองนะครับจาก ช่างมั่วนะครับ หลังจากขึ้นแม่แรงแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวเหล็กค้ำยันไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อแม่แรงเราทำงานผิดพลาดนะครับ ขันน็อตทั้งห้าตัวนะครับก่อนที่เรายกแม่แรงขึ้นนะครับถ้าอย่างนั้น ล้อรถมันจะหมุนตามนะครับ มันจะขันยากนะครับ ใช้นะครับกุญแจแหวนนะครับเบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็ใช้มือตีปัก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 สักหน่อยนะครับ พอ น็อตเคลื่อนแล้วเราก็ใช้มือหมุนออกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ มาดูเราก็เอาเหล็กนะครับ งัดเบรกให้มันง้างออกไปนะครับ ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับสูตรง่ายๆแล้วก็ใช้อะไรค้ำตรงนี้ไว้หน่อยนะครับมันจะช่วยรับน้ำหนักของสาย น้ำมันเบรกนะครับ หาเหล็กเล็กๆนะครับงัด ผ้าเบรกออกได้เลยนะครับถ้ามันดึงออกยากก็ใช้เหล็กบางๆหรือปลายไขควงเล็กๆนะครับ นี่ผ้าเบรกร้าวหมดแล้วนะครับเพราะว่า เบรกข้างหนึ่งนะครับมัน กินจานนะครับ ข้างนี้ทั้งสองข้างก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนออกไปด้วยนะครับถึงผ้าเบรกจะมีเยอะนะครับดูเหล็กเตือนนะครับยังไม่ถึงเลยนะครับแต่อายุของผ้าเบรกมัน ร้าว ข้างนู้นมันหลุดออกเป็นแผ่นนะครับทำให้ อ่า แผ่นผ้าเบรกไปกินกับริบเบรกนะครับ เรามาประกอบผ้าเบรกนะครับแล้วก็งัดเอาเหล็กตรงที่ผ้าเบรกเก่ามันเป็นเหล็กเตือนนะครับเวลามันผ้าเบรกมันหมดมันจะไปชนกับ แผ่นริบเบรกนะครับ เตือนเสียงดังนะครับให้เรารู้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ปรับแต่งได้นะครับตัวนี้บางทีมันอาจจะเคยโดนริบเบรกกินให้มันสั้นนะครับเราสามารถ กดมันลงมาให้มันยาวได้ได้อีกนะครับอันนี้สูตรของผมนะครับเพื่อเพิ่มปลายให้มันยาวลงไปบางทีมัน ให้มันเตือน อันนี้มันน่าจะเตือนแล้วก็บางทีเราไม่ได้ยินนะครับ ปลายมันสั้นสึกไปแล้วก็เพิ่มกดปลายมันลงไปให้มันยาวได้นะครับเอาคีมบีบนะครับ ใส่แผ่นนะครับแผ่นที่เราถอดออกมาจากตัวเก่านะครับเอามาใส่นะครับแล้วก็ใส่จระบีด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแผ่น ตัดต่อเสียงรบกวนนะครับบางทีเหยียบแล้วมันอาจจะดังก็แก๊กก็แก๊กแผ่นพวกนี้มันจะซับเสียงนะครับเห็นเขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับก็ทำตามเขานะครับ ผมก็จะใส่จระบีด้วยนะครับจระบีมันจะช่วยรักษาแผ่นนี้ให้ไม่ค่อยขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ กันเสียง นะครับ เวลาเหยียบ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ทำประมาณนี้นะครับ งัดตัวเดิมออกมานะครับ นี่มันมีสองแผ่นนะครับ แล้วก็เอาไปใส่แผ่นใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อผ้าเบรกมามันก็จะ บอกรุ่นรถมันก็จะเหมือนกันนะครับ ทั้งสองข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่ ดิสเบรกนะครับ ประกอบที่ล้อรถได้เลยนะครับ นี่ครับ <coughs> บางทีนะครับ เวลาเราทาจระบีมือเราไปเปิดหน้าผ้าเบรกเรามาขัดผ้าเบรกได้นะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายวางเรียบกับพื้นแล้วก็ขัดไปง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกให้สะอาดนะครับ ก่อนนะครับที่จะใส่ผ้าเบรกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ผมว่าเอากระดาษทรายนะครับ หมุนหมุนหรือขัดขัดทำความสะอาดแผ่นริบเบรกก่อนครับ ทั้งสองข้างครับ ข้างในและก็ข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันมีสองข้างนะครับ ขัดล้างพวกเคลือบที่บางทีเราเหยียบเบรกไปมันมีอะไรเคลือบเคลือบลื่นๆติดอยู่นะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรนะครับ หรือน้ำมันเบรกมันไหลออกมาแล้วมันเคลือบอยู่นะครับ มันก็มีอาจจะมีละอองช่วงที่เราเหยียบมันอาจจะออกมาได้นะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดๆนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ด้านในนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับ เอามือเข้าไปกดแล้วก็หมุนล้อไปนะครับ ถ้าหมุนนานก็หมุนพอมัน คิดไม่ต้องเอาเรียบมากนะครับ เอาเพราะว่ากระดาษทรายผมก็ใช้ประมาณเบอร์แปดสิบก็ละเอียดมากแล้วอ๋อหยาบมากแล้วนะครับ นั่นนะครับท่านผู้ชม เราก็เอาแผ่นเบรกนะครับ นี่ครับตรงมีหาง แจ้งเตือนนะครับ ก็เอาไปไว้ด้านในนะครับ เพราะว่า นี่ครับไปยังไงแล้วก็ดันเข้ามานะครับ มันก็จะมีร่องอยู่นะครับ มีร่องดู ดูข้างในมันก็จะดูไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนอกนะครับ มันเอาเข้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปซื้อ แผ่นริบเบรกบอกรุ่นรถแล้วเขาก็จะจัดให้เรานะครับ มันมีให้เลือกหลายราคานะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับ ใน Lazada Shopee ก็มีขายนะครับ คือจะมีสปริงนะครับ ดันดิสเบรกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ สปริงดันดิสเบรกให้ แบบว่าให้ แน่นนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมี ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เอาหัว ริบเบรกนะครับ เข้าไป นะครับ นี่ครับ ดันดันเข้าไปตรงๆเลยนะครับ มันก็มีช่องอยู่นี่ครับ ช่องตรงนี้นะครับ เรากดมือลงไปสักหน่อยให้มันพอดีนะครับ กดตรง สองข้างให้มันหัวมันเริ่มเข้าแล้วเราก็บีบเข้าไปเลยนะครับ ง่ายไหมครับ ดูว่านะครับมันสนิทแล้วนะครับ พอมันสนิทแล้วท่านผู้ชมก็จะมา ดันนะครับ กระบอกสูบนะครับ วิธีดันกระบอกสูบนี้ถ้าคนไม่เคยทำนี่ดันยากมากเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยทำ ต้องหาเครื่องมือช่วยนะครับ ผมใช้แผ่นลิปเบรกเก่านะครับ นี่แผ่นผ้าเบรกเก่านี่เอาไปวางไว้ตรงที่ปากนะครับ ลูกสูบของ อ่า ลูกสูบของที่ ดันผ้าเบรกนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกมันจะออกมานะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้เราจะ ใช้มือบีบเข้าไปนะมันบีบยากนะครับ เราจะใช้ พอดีที่บ้านมี ตัว อุปกรณ์แบบนี้นะครับ คือก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แล้วผมก็จะใช้ ไปดึงไว้กับปั๊มเบรกนะครับ เราก็จะหมุนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ บังคับให้ลูกสูบหดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตรงที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็มีนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือบีบลูกปืนใน Shopee Lazada นะครับ ตัวนี้ถูกนะครับ ผมซื้อมาคู่หนึ่งก็ไว้ที่บ้านนะครับ ไว้จับงานนะครับ บางชนิดนะครับ นี่ครับ เวลาเราบีบลูกสูบเข้าไปนะครับ น้ำมันเบรกมันจะไหลกลับเข้ามาที่ถังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำมันเยอะนะครับ หาอะไรมาดูดออกก่อนหรือสายยางดูดไปใส่ขวดไว้ก่อนนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าน้ำมันไหลไปโดนสีของรถหรือ โครงของรถก็เอาน้ำล้างออกแค่นั้นนะครับท่าน หลังจากนั้นท่านผู้ชมหมุนเข้าไปพอดีแล้วนะครับ คือหมุนเข้าไปคิดว่าได้พอดีได้ที่แล้ว ก็ลองกดลงไปนะครับ นี่ครับ เอาแผ่นเบรกออกแล้วก็กดลงไปว่า เราดึงนะครับ ดึง ตรงที่ครอบดิสเบรกก้ามปูนะครับ ดึงให้มันได้ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เอามือบีบ บีบตัวบนนี้นะครับ มันบีบเลื่อนกลับนะครับ เพราะว่าผ้าเบรกใหม่มันหนาถ้างั้นมันจะชนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ตัวนี้เอามือดันได้บีบได้นะครับ ไม่เหมือนกับลูกสูบนะครับ ลูกสูบมันจะแข็งนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเอาก้ามปูผ้าเบรกลงมาเสร็จเรียบร้อยก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขันพอตึงมือนะครับ ก็ เอามือตีปักๆสักหน่อยก็ใช้ได้นะครับ กุญแจวงกุญแจแหวนนะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ท่านผู้ชม ใช้กุญแจตัวที่ ราคาแพงสักหน่อยนะครับ ถ้าตัว ราคาถูกปากเขาอาจจะไม่แข็งแรงขันไม่เข้านะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอันว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ ใส่ยางนะครับแล้วก็ขัน น็อตห้าตัวล็อกยางนะครับก็เอาแม่แรงออก ยกลงนะครับแล้วก็ พอยางถึงพื้นเราก็มาย้ำ หัวน็อตทั้งห้าตัวอีกครับได้นะครับท่านผู้ชมหัวน็อตที่ล็อก ล้อยางรถยนต์นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ใช้มือเคาะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
พอแล้ว อันนี้ยังไม่เหยียบเหยียบเบรกดูก่อน เบรกเลย แน่นนะครับ มือแน่น นี่นะครับก็โอเคนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเดี๋ยวก็ใส่ล้อก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับ รอจะใส่ล้อนะครับเดี๋ยวจะเทน้ำล้างน้ำมันเบรกที่ไหลลงไปก่อนนะครับ